ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่จะใครจะได้ครองตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย จะต้องมีการอำลาตำแหน่งกันครับ
ถูกต้องค่ะ
นะครับสำหรับการอำลาตำแหน่งของนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับของน้องลลนาก้องธรนินทร์กันก่อนดีกว่านะครับ
ดีค่ะ
ไปดูครับว่าภารกิจของเธอนั้นทำอะไรมาแล้วบ้างครับไปชมครับ
เชิญชมค่ะ
คำว่านางสาวไทยมีความหมายและมีคุณค่ายิ่งสำหรับเจี๊ยบ หนึ่งปีในการทำหน้าที่ทูตวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว และกิจกรรมเพื่อสังคม เป็นโอกาสและเป็นประสบการณ์ที่มีค่าอย่างยิ่ง กำลังใจที่ได้รับจากทุกคนทำให้เจี๊ยบมีพลังในการทำตามความฝัน คือการเปิดฟรีคลินิกช่วยเหลือผู้ยากไร้ วันนี้เราทุกคนสามารถช่วยเหลือสังคมได้หลายวิธี สำหรับเจี๊ยบได้ร่วมโครงการที่ภูมิใจที่สุด ในการทำงานเพื่อสังคม คือโครงการทำความดีถวายในหลวง เจี๊ยบตระหนักดีว่าการทำงานเพื่อสังคมต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ถึงอย่างไรเจี๊ยบจะไม่ท้อและจะทำความดีทดแทนคุณแผ่นดินนี้อย่างดีที่สุด เพราะเจี๊ยบมีพ่อหลวงเป็นตัวอย่างในความเพียร เจี๊ยบเป็นเหมือนดาวเล็กๆดวงหนึ่งที่ไม่อาจเปล่งประกายให้ผู้คนชื่นชมได้ หากไม่มีใครเห็นคุณค่า ที่ผ่านมาเจี๊ยบได้รับโอกาสที่ดีที่สุดกับตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ ซึ่งจะติดตัวเจี๊ยบไปตลอด และเจี๊ยบสัญญาว่าจะรักษาคุณค่าและเกียรติยศของความเป็นนางสาวไทย ให้สมกับที่ทุกท่านมอบความไว้วางใจ ให้กับผู้หญิงที่ชื่อ ลลนา ก้องธรนินทร์ ขอบคุณค่ะ จากวันนี้และตลอดไป คุณค่าของหญิงไทยจะส่องประกายเจิดจรัสอยู่คู่แผ่นดิน เจี๊ยบขอเป็นตัวแทนส่งพลังนี้ไปถึงหญิงไทยทุกคน เพื่อรักษาไว้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีสตรีไทย ผู้ซึ่งเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก ความสามัคคี และศรัทธาในการทำความดี เพื่อพ่อหลวงของเราทุกคน
ครับและสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ของคุณลลนาก้องธรนินทร์นะครับก็สิ้นสุดลงแล้วเธอได้ส่งต่อประกายแห่งความรักความดีไปถึงผู้หญิงไทยทุกคนและโดยเฉพาะกับผู้ที่จะได้ครองมงกุฎนางสาวไทยในปีนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงนี้นะครับก็ขอต้อนรับผู้เข้าประกวดทั้ง สิบแปด ท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับขอเชิญเลยครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเธอด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะเอาละค่ะ ขอต้อนรับผู้เข้าประกวดทั้ง สิบแปด ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะในขณะนี้ค่ะเราก็ใกล้ที่จะได้รายชื่อนะคะผู้ที่จะได้ครองตำแหน่งนางสาวไทยกันแล้วนะคะโดยผู้จัดการกองประกวดคุณชลวิทย์สุขอุดมจะเป็นผู้นำผลคะแนนที่ได้ลงนามจากคุณหญิงทรงสุดายอดมณีประธานกรรมการการคัดเลือกในค่ำคืนนี้ขึ้นมาส่งให้เราทั้งสองคนนะคะ
ครับ อืม ครับ โอ้โห
และในระหว่างที่เรารอการรวบรวมคะแนนนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะชุดสวยๆนะคะสำหรับ
ครับ อืม
ผู้ผ่านเข้ารอบสามคนสุดท้ายนะคะจากห้องเสื้อชาอิและเครื่องประดับสวยๆจาก Perfect Diamond ค่ะ
อันนี้ Perfect Diamond นี่เขาให้คุณนุ้ยไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็หวังว่าจะให้นุ้ยใส่กลับบ้านเลยค่ะ
ทั้งทั้งข้อมือแล้วก็ ครับอันนั้นเป็นความฝันนะครับของ
<laughs> ค่ะเป็นความฝันค่ะ
ของสุภาพสตรีทุกคนแหละครับเวลาได้ใส่ของเขานะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะและทั้งนี้นะครับผู้เข้าประกวดของเรานะครับตอนนี้ก็จะต้องตัดสินกันอยู่เพียงแค่สองท่านเท่านั้น
เอาละค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่แหละค่ะมาแล้วค่ะ พี่วิลลี่คะมาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอครับ โอ้โหขณะนี้ผลคะแนนนะครับก็กำลังจะเดินทางมาหาผมหรือเปล่าฮะไม่ครับ ออกผลคะแนน
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ส่งไปทางนั้นก่อนครับ
จะต้อง ค่ะ
เพื่อมีการลงนามครับ
ใช่ค่ะให้กับคุณหญิงทรงสุดายอดมณีนะคะประธานกรรมการการคัดเลือกนะคะได้เซ็นรับรองกันก่อนนะคะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะพี่บิลลี่คะ
ครับเหมือนเหมือนครั้งที่คุณนุ้ยได้ใช่ไหมครับบนบนเวทีแห่งนี้ความเงียบสงัดเป็นอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะแต่อันนั้นของนุ้ยนี่คือหูดับไปเองค่ะ
โอ้
<laughs> ด้วยความตื่นเต้น
ไม่ได้ยินอะไรวิ่ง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 ไปเรื่อยๆนะครับ
วิ่งวิ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นนึกเข้าใจเลยค่ะว่าน้องเบอร์สามนะคะอาจจะตื่นเต้นมากๆกับเวทีอันทรงเกียรตินี้นะคะเราต้องให้กำลังใจเธอนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับนะฮะเธอก็ได้รองอันดับสอง
ค่ะ
ไปทันทีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องตอบคำถามอะไรทั้งนั้นนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับตอนนี้เราก็จะรอคำตอบนะครับว่าใครจะเป็นนางสาวไทยในปีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะคุณชลวิทย์มาแล้วค่ะ
ผลการตัดสินนะครับ นะฮะ มาแล้วครับขอบคุณมากครับคุณชลวิทย์สุกุดมนะครับที่มาส่งถึงที่เลยทีเดียวนะครับได้รับตรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากนะครับตอนนี้
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ
คะแนนผลคะแนนก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับตื่นเต้นจริงๆเลยครับทุกท่านในในปีนี้เนี่ย
อ่ะ
ยังไม่เคยตื่นเต้นแบบนี้มาก่อนเลยนะครับตำแหน่งนี้คิดว่าจะเป็นของใครนะครับจริงๆแล้วก็เหมาะสมครบทุกประการจริงๆสำหรับทั้งสองท่าน
ใช่ค่ะตอบคำถามกันเก่งมากๆแล้วก็แสดงปฏิภาณไหวพริบกันทั่วๆเลยนะคะเอาล่ะแต่ก่อนที่เราจะได้รับทราบนะคะว่าปีนี้ใครจะได้เป็นนางสาวไทยคนที่
ครับ
สี่สิบสาม ของประเทศไทยโอกาสนี้นะคะนุ้ยขอเรียนเชิญผู้เชิญรางวัลกันก่อนนะคะขอเรียนเชิญคุณลลนาก้องธรนินทร์นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ และขอเรียนเชิญคุณสลิลาทิพย์ทิพยไกรสอนรองนางสาวไทยอันดับหนึ่ง คุณพันนภาปราภัยรองนางสาวไทยอันดับสองประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ให้เกียรติเป็นผู้เชิญรางวัลค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเธอด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ เอาละค่ะและสำหรับตำแหน่งที่เราจะประกาศนี้นะคะเนื่องจากว่าอันดับสาม รองนางสาวไทยอันดับสองเนี่ยนะคะที่เป็นน้องหมายเลขสามเนี่ยนะคะไม่สามารถยืนอยู่บนเวทีนี้ได้นะคะรายชื่อที่พี่วิลลี่จะประกาศนะคะนั่นก็คือผู้ที่ได้เป็นนางสาวไทยค่ะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
คือหมายความว่าต่อไปนี้ไปเนี่ยผมจะประกาศเลยนะครับว่า ชื่อที่ผมเอ่ยขึ้นมาจะได้ครองตำแหน่งนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ งามล้ำค่ากัลยาเทิดแผ่นดินนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับเตรียมตัวให้ดีครับ ตำแหน่งนางสาวไทยประจำปีนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่งคุณอังคณาตรีรัตนาทิพย์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับดังนั้นรองอันดับหนึ่งก็คือหมายเลขสิบสี่นะครับน้องภัทราเทพหัสดินณอยุธยาครับ
ค่ะโอกาสนี้ที่ฉันขอกราบเรียนเชิญคุณหญิงทรงสุดายอดมณีประธานกรรมการการคัดเลือกนะคะให้เกียรติสวมมงกุฎและสายสะพายค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ น่าภาคภูมิใจขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเธอเป็นนางสาวไทยคนที่ สี่สิบสาม ของประเทศไทยค่ะเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของการประกวดนางสาวไทยแล้วนะคะ เอาละค่ะ เลื่อนไปด้านหลังนิดนึงนะคะค่ะ สวยงามมากค่ะเอาละค่ะ เชิญมอบสายสะพายได้เลยนะคะเรียนเชิญคุณหญิงทรงสุดาค่ะ เรียนเชิญค่ะ ย่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โห ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ ดิฉันขอกราบเรียนเชิญคุณยุวดีนิ่มสมบูรณ์ค่ะ อดีตประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะขึ้นมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศและช่อดอกไม้ให้กับนางสาวไทยคนปัจจุบันนี้ค่ะ
โอ้โห พอเห็นมีการมอบกันขนาดนี้แล้วครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
รางวัลของนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะประกอบไปด้วยเงินรางวัลจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะมงกุฎเพชรรถยนต์เชฟโรเลตแคปติว่ามูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทเครื่องประดับเพชร Perfect Diamond มูลค่า สองแสน บาทกรมธรรม์อุบัติเหตุส่วนบุคคลจาก เอ ไอ เอ มูลค่าหนึ่งล้านบาทยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะยังได้
ยังไม่หมดอีกครับยังมีอีกครับ
ใช่ค่ะ มีค่ะผลิตภัณฑ์สกอตคอลลาเจนอีเครื่องดื่มคอลลาเจนดื่มฟรีตลอดหนึ่งปีนะคะเครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology มูลค่า สองหมื่น บาทชุดผลิตภัณฑ์เครื่องเล่น ดี วี ดี และ Home Theater จาก เอ เจ มูลค่า สองหมื่นเก้าพัน บาทโดยบริษัท Caltech Advance จำกัดค่ะและผลิตภัณฑ์เจเล่ไลท์สดชื่นอยู่ท้องทานฟรีตลอดหนึ่งปีผลิตภัณฑ์คังเซนเคนโกมูลค่า สามหมื่น บาททำผมที่เกวดีแกนดินี่ตลอดหนึ่งปีเต็มและ Platinum Package จากไคโรฟิตมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
แม่ขอบคุณมากเลยนะครับและขอขอบพระคุณคุณหญิงทรงสุดายอดมณีเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
ในโอกาสนี้เราจะให้นางสาวไทยคนใหม่ของเราเดินบนเวทีเพื่อให้ท่านสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพกันก่อนนะครับในระหว่างนี้เราจะทำการสวมสายสะพายแล้วก็มอบถ้วยรางวัลเกียรติยศให้แก่รองนางสาวไทยอันดับหนึ่งนะครับขอสำหรับตำแหน่งรองนางสาวอันดับหนึ่งนั้นขอเรียนเชิญคุณจุลสิงห์ วสันตสิงห์นะครับนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลเกียรติยศและช่อดอกไม้ครับ และก็ขอเรียนเชิญหม่อมหลวงปริยาดานะครับดิศกุลประธานมูลนิธิสร้างสรรค์คุณธรรมนะครับขึ้นสวมสายสะพายด้วยครับ
เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะ และสำหรับรางวัลที่รองนางสาวไทยอันดับหนึ่งจะได้รับนะคะนั่นก็คือ เงินรางวัลมูลค่า ห้าแสน บาทกรมธรรม์อุบัติเหตุส่วนบุคคลจาก เอ เอ มูลค่า ห้าแสน บาทผลิตภัณฑ์สกอตคอลลาเจน อี เครื่องดื่มคอลลาเจนให้ดื่มฟรีตลอดหนึ่งปีเครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทชุดผลิตภัณฑ์เครื่องเล่น ดี วี ดี และ Home Theater เอ เจ มูลค่า สองหมื่นเก้า ก้าพัน โดยบริษัท Cloudtex Advance จำกัด ผลิตภัณฑ์เจเล่ไลท์สดชื่นอยู่ท้องทานฟรีตลอด หนึ่ง ปี ผลิตภัณฑ์คังเซนเคนโกมูลค่า สองหมื่น บาท ทำผมที่เกตวดีแกนดินี่ฟรีตลอด หนึ่ง ปี และ Exclusive Package จากไคโรฟิตมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ
นะครับรางวัลมากมายเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณจุลสิงห์และคุณ
ท่านผู้หญิง
ท่านผู้หญิงมากเลยนะครับ เป็นอย่างสูงครับสำหรับนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับจะ ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะทูตวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ
โดยต้องเดินทางไปยังต่างประเทศนะครับเพื่อทำหน้าที่การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และร่วมทำกิจกรรมอันเป็นงานสาธารณกุศลและประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติซึ่งอยู่ภายใต้ความเห็นชอบของกองประกวดด้วยนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะและแน่นอนนะคะสำหรับรองนางสาวไทยอันดับหนึ่งและอันดับสองรวมถึงตำแหน่งอื่นๆนะคะก็จะได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติหน้าที่อันทรงเกียรตินะคะ อันเป็นสาธารณกุศลและเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไปด้วยนะคะตามแต่กองประกวดจะเห็นชอบค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือการประกวดนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับงามล้ำค่ากัลยาเทิดแผ่นดินซึ่งก็ได้ค้นหากัลยาผู้เพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติรูปสมบัติเพื่อเป็นดาวประดับฟ้าที่ทรงคุณค่าและเป็นตัวแทนหญิงไทยในการส่งประกายแห่งความรักความศรัทธาและความดีให้คู่แผ่นดินไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะหน้าที่ของเราสองคนคงต้องหมดลงเพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะเราร่วมทำความดีถวายแก่พ่อหลวงของเราเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยพร้อมเพรียงกันสำหรับวันนี้หน้าที่ของเราหมดลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ และก็สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับเราได้เตรียมเวทีไว้ด้านหน้าแล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับการสัมภาษณ์นะครับได้มีความใกล้ชิดด้วยนะครับไปพบกับคุณบุ๋มคุณหมิงเลยครับ
แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะ เราก็ได้ทราบแล้วนะคะ ว่าใครเป็นนางสาวไทยนะคะ คนที่ สี่สิบสาม
ใช
ซึ่ง่เป็นรุ่นน้องของเรานั่นเองนะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะก็เป็นนางสาวไทยที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าเราทั้งสองคนนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆตำแหน่งด้วยนะคะ
ค่ะ
ขณะนี้ค่ะบรรยากาศบนเวทีกำลังชุลมุนกันอยู่นะคะ ดังนั้นนะคะเราจะปล่อยให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รับชมภาพบรรยากาศไปนะคะ ตลอดจนการเวลาของถ่ายทอดสดจะหมดไปนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งความสำ